อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวนสองร้อยบาทนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรีจากการดูคลิปวิดีโอบนมือถือนะครับผมทำฟรีได้จริงแน่นอนนะครับทำเงินได้ตั้งแต่สองร้อยบาทถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยนะครับจ่ายเงินเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงได้เลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับสองร้อยบาทถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับเพียงแค่เราดูคลิปวิดีโอบนมือถือนะครับดูฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับทำแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับทำได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยนะครับเพียงแค่เราดูคลิปวิดีโอเท่านั้นนะครับแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับผมที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีแอปนี้สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับเขียนชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะสามารถกดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกดเปิดแอปขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการสมัครได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับให้เรานะครับกดรับตรงนี้เลยกดรับปุ๊บนะครับจากนั้นนะครับผมมันก็จะขึ้นบอกว่าไปที่ถอนนะให้เรากากบาทไปก่อนนะครับเรายังไม่ได้สมัครนั่นเองเราต้องสมัครก่อนนะครับให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมดสี่เมนูเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะให้เรากดไปที่ของฉันนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเลือกคำว่าเข้าสู่ระบบด้านบนตรงนี้นะครับกดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราเลยนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้สมัครกดเข้าสู่ระบบได้เลยต่อมานะครับผมก็ให้เรากดเลือกช่องทางการเข้าสู่ระบบหรือว่าการสมัครนะครับจะเป็น Google หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวกช่องทางไหนนะครับอ่าโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นรูปโปรไฟล์แล้วก็ชื่อของเรานะครับสำหรับใครเลือกช่องทาง Facebook หรือว่าอีเมลนะครับขั้นตอนต่อมานะครับผมก็ดูตรงนี้นะครับจะมีคำว่ากรอกรหัสเชิญนะการกรอกรหัสเชิญนะครับเป็นการรับคะแนนเริ่มต้นการใช้งานนะครับ สามพัน คะแนนเลยนะครับถ้ามีรหัสเชิญของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมมีรหัสโค้ดไว้ให้นะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับการกรอกรหัสโค้ดตรงนี้จะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ถ้าคุณอยากรับคะแนนเริ่มต้นนะครับสามารถกรอกรับได้เลยรหัสโค้ดมีเพียงแค่ห้าตัวเท่านั้นนะครับฝากกรอกด้วยนะหนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้านะครับผมฝากไว้ด้วยนั่นเองนะครับต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำรายได้ของแอปนี้กันนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะเรามาดูที่เมนูหน้าหลักกันเลยนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมเป็นการเก็บสะสมในส่วนของคะแนนเหรียญทองด้านบนตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะมีคะแนนแล้วก็จำนวนเพชรนะครับตรงนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet นั่นเองสำหรับตรงนี้นะครับหาได้จากช่องทางไหนนะครับหนึ่งคือการดูคลิปวิดีโอนะครับตรงหน้าจอหลักตรงนี้เลยนะครับสองคือการทำภารกิจต่างๆนะครับสามนะครับผมคือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนเพื่อนนั่นเองนะครับผมก็จะมีรายได้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับตรงนี้ทำฟรี ได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมต่อมานะครับเรามาดูวิธีการดูคลิปวิดีโอนะครับเราจะดูแบบไหนถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะเราดูที่เมนูแรกเลยนะครับด้านล่างตรงนี้หน้าหลักนะครับตรงหน้านี้ก็จะมีในส่วนของคลิปวิดีโอต่างๆนะครับด้านบนตรงนี้เราสามารถเลือกหัวข้อหรือว่าหมวดหมู่ได้ว่าเราจะดูเกี่ยวกับอะไรนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้จะมีเหรียญทองขึ้นมานะครับเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้นะครับผมเพื่อที่จะเก็บสะสมคะแนนนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับก็มีทั้งหมดสี่เหรียญทองนะครับผมอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบ ห้าสิบ แล้วก็หกสิบหกคะแนนเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยเราสามารถกดรับสองเท่าได้ด้วยนะครับการรับสองเท่าก็จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นแต่ว่าเราจะต้องดูแอดโฆษณาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมการดูคลิปวิดีโอเราก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้ว่าเราจะดูอะไรนะอย่างเช่นผมกดมาที่ภาพยนตร์และแอนิเมชันนะครับผมประมาณนี้พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็เลือกคลิปที่เราต้องการดูนะครับผมคลิปไหนก็ได้แล้วก็กดเข้าไปตรงชื่อคลิปเลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่เขาได้ลงไว้ในส่วนของแอป YouTube ทั่วไปนะครับเราสามารถค้นผ่าน YouTube ก็ได้เจอเหมือนกันนะครับแต่การที่เราดูผ่านแอปนี้นะครับผมเราจะได้รับในส่วนของกล่องสมบัติตรงนี้นะครับผมเห็นไหมที่ผมมีอยู่สิบหกกล่องนะครับการดูคลิปวิดีโอนะครับเราจะได้รับกล่องแบบนี้นะครับผมเมื่อคลิปวิดีโอมันเล่นไปเรื่อยๆนะนะครับเราก็ดูไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้รับหนึ่งกล่องนะครับเราก็สามารถเก็บสะสมกล่องตรงนี้ไปเรื่อยๆได้เมื่อเรามีกล่องเยอะเราก็เอาไปเปิดเพื่อที่จะเก็บสะสมคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับการดูคลิปวิดีโอนะเราก็สามารถเลือกคลิปวิดีโอดูได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงเปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆได้สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะครับใน YouTube อยู่แล้วเราก็เปิดฟังเพลงยาวๆไปเลยนะครับหรือว่าค้นหาเพลงรวมนะครับหรือว่าใครชอบดูเกมต่างๆเราก็เข้ามาดูเกมได้หรือว่าเป็นบันเทิงก็มีนะครับหัวข้อบันเทิงเราก็เข้ามาเลือกดูได้เลยนะครับว่าเราชอบหมวดหมู่อะไรนะต่อมานะครับเมนูที่สองนะครับสำหรับเมนูที่สองตัวนี้จะเป็นการดูคลิปวิดีโอสั้นนะครับผมเราสามารถเข้ามาดูคลิปวิดีโอสั้นได้ซึ่งคลิปวิดีโอสั้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับแอป TikTok นะที่เป็นคลิปวิดีโอสั้นเนาะตรงนี้เราก็สามารถเก็บสะสมคะแนนได้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนคลิปวิดีโอเพียงแค่เราปัดหน้าจอขึ้นนะครับผมเหมือนกับการดู TikTok นะครับผมเป็นการปัดหน้าจอเนาะเพื่อเลือกคลิปวิดีโอเท่านั้นเลยนะครับง่ายๆนะดูไม่ยากนะทุกคนลองเข้ามาดูกันได้นะครับประมาณนี้นะต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สามนะครับคำว่ารางวัลหรือว่าเมนูรางวัลตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางต่างๆเพิ่มเติมในการเก็บสะสมคะแนนนะครับโดยการทำภารกิจนะครับผมสำหรับกล่องที่เราได้รับจากการดูคลิปวิดีโอนะครับเราสามารถมาเปิดได้ตรงนี้เลยนะครับการเปิดกล่องเนาะผมมีสิบเจ็ดกล่องนะครับก็กดเปิดได้เลยนะครับนี่ครับเปิดกล่องนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนซึ่งคะแนนแต่ละครั้งเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันทุกครั้งนะครับจะเป็นการสุ่มคะแนนนั่นเองนะครับแต่ละคนเนี่ยจะได้รับคะแนนไม่เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นการสุ่มคะแนนให้จากการเปิดกล่องนะครับเราก็ทำการกดเปิดกล่องแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับเมื่อเรามีกล่องเยอะเราก็เปิดไปเลยนะครับถ้าขึ้นโฆษณาแบบนี้เนี่ยให้เรากากบาทปิดไปเลยนะครับเราไม่ต้องกดยอมรับนะประมาณนี้สำหรับการเปิดกล่องเพื่อเก็บคะแนนนะครับต่อมานะครับผมถุงสีแดงตรงนี้นะครับผมอันที่สองนะครับเราก็กดเข้าไปนะตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจนะครับโดยการหมุนวงล้อนะครับเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ หนึ่งแสน คะแนนนะครับผมเราจะต้องทำภารกิจโดยการหมุนวงล้อตรงนี้นะครับผมให้ได้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดก็คือมันขาดอีกแค่ ห หนึ่งร้อยสอง คะแนนเหรียญทองนะครับสิทธิ์ในการหมุนนะครับมีแค่สี่ครั้งนะถ้าเราอยากได้สิทธิ์ในการหมุนเพิ่มนะครับเราจะต้องไปเชิญเพื่อนหรือว่าไปแนะนำนะครับตรงนี้นะครับถ้าเราได้ หนึ่งแสน คะแนนเราจะได้รับเป็นเงินเลยนะครับยี่สิบบาทนะครับผมวิธีการเล่นก็กดนะครับชิงโชคได้เลยนะนี่ครับมันก็จะทำการหมุนวงล้อแบบนี้นะครับผมได้ตกมาที่ถุงสีแดงนะครับได้สิบคะแนนนะประมาณนี้เลยนะครับภารกิจนี้นะครับผมมีระยะเวลาอยู่ที่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าเราอยากจะได้สิทธิ์เพิ่มก็คือกดชวนเพื่อนตรงนี้เลยนะครับให้มาช่วยเรานะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมบัตร ห้าพัน ตรงนี้นะครับเป็นการเล่นบัตรขูดนะครับบัตรขูดนำโชคเนาะกดเข้าไปนะครับนี่ครับก็จะเป็นการขูดบัตรฟรีรับเงินสดนะครับขูดได้หกครั้งต่อวันนะครับก็สามารถลุ้นรับเงินรางวัลได้นะอยู่ที่ดวงของเราแล้วก็อยู่ที่แอปด้วยนะครับเพราะว่าทางแอปเนี่ยคงจะไม่แจกจ่ายให้เราง่ายๆนะครับมูลค่า สี่พันหกร้อย บาทนะครับผมถือว่ายากเหมือนกันนะกดเข้าไปนะวิธีการเล่นก็ตามรูปนิ้วที่เขาแนะนำเลยนะครับซึ่งเราจะต้องหารูปถุงเงินสีส้มตรงนี้ให้เจอหกอันนะถึงเราจะได้รับแจ็คพอตนะครับถ้าเราไม่เจอเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนตรงนี้นะครับผมวิธีการเล่นไม่ยากนะครับนี่ครับถูเลยอีอีอีอ่าได้มาสามถุงส้มนะครับอันนี้ก็ได้กี่คะแนนเนี่ยได้มาห้าสิบคะแนนนะประมาณนี้นะทุกคนวิธีการเล่นก็ประมาณนี้ไม่ยากนะครับลองเข้ามาเล่นดูแล้วก็ในส่วนของวงล้อนะครับผมอันสุดท้ายนะครับอ่ะกดเข้าไปตรงนี้นะครับก็เป็นการหมุนวงล้อนำโชคนะครับกดจับรางวัลได้เลยนะครับสิบครั้งต่อวันนะเราก็กดจับรางวัลเพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองได้นะครับเล่นไม่ยากตรงนี้ได้รับมาอีกห้าสิบคะแนนนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรางวัลเช็คอินนะครับผมก็เป็นการเช็คอินเมื่อเราเข้าใช้งานนะครับเช็คอินต่อเนื่องทุกวันก็จะได้รับคะแนนทุกวันเลยนะครับผมสามารถกดเช็คอินต่อเนื่องได้เลยนะการเช็คอินนะครับถ้าเราเช็คอินต่อเนื่องทุกวันเนี่ยจะได้รับถึง สามหมื่น คะแนนเลยทุกวันนะถ้าเรากดทุกวันนะสำหรับภารกิจอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปทำภารกิจได้นะครับผมก็รวมตรงนี้นะครับการเชิญเพื่อนเนาะใครที่ยังไม่ได้กรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับก็สามารถกรอก ไอ ดี เพื่อที่จะรับคะแนนเริ่มต้นได้นะครับผมตรงนี้แล้วก็จะมีการหมุนวงล้อรับเหรียญนะครับเล่นเกมแบบโต้ตอบนะครับผมลองเข้ามาเล่นดูคลิกโฆษณานะครับเพื่อที่จะรับคะแนนนะครับผมนี่ครับมีภารกิจให้เราทำเยอะเลยนะครับแล้วก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับอันนี้ผมเลื่อนมาให้ดูเฉยๆนะก็ลองกดเข้าไปเล่นดูได้มันเล่นไม่ยากนะครับผมประมาณนี้นะครับต่อมานะครับผมเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินนะครับว่าต้องถอนอย่างไรนะครับกดมาที่เมนูที่สี่เลยนะครับของฉันเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะมีการเล่นเกมด้วยนะเราสามารถเข้าไปเล่นเกมเก็บคะแนนได้นะครับประมาณนี้ให้เรากดไปตรงคะแนนของเรานะครับมันจะมีคำว่าถอนนะครับกดเข้าไปเลยสำหรับการถอนเงินตอนนี้นะครับผมมีสามช่องทางให้เราเลือกนะครับมี True Money Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับการเติมเงินหรือว่าการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมขั้นต่ำนะครับอยู่ที่สิบบาทนะครับจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนแล้วก็หนึ่งร้อยเพชรถึงจะทำการถอนเงินสิบบาทได้นั่นเองนะครับแล้วก็สองร้อย สี่ร้อย เก้าร้อยแล้วก็ หนึ่ พันหกร้อย บาทตรงนี้นะครับไม่มีเงื่อนไขการถอนเงิน เพียงแค่เราจะต้องมีคะแนนตรงนี้ให้ครบนะครับตามจำนวนที่เขากำหนดเราก็สามารถถอนได้เลยนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้นะครับผม PayPal นะครับขั้นต่ำแปดดอลลาร์นะครับสูงสุดที่สี่สิบดอลลาร์นะครับเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับผมสามร้อยบาทขั้นต่ำนะครับห้าร้อยบาทสูงสุดนั่นเองวิธีการถอนเงิน True Money Wallet นะครับผมยกตัวอย่างเป็นสิบบาทแล้วกันอ่ะกดเข้าไปแล้วก็กดถอนเงินตอนนี้นะครับการถอนเงิน True Money Wallet นะครับเขาจะให้เรากรอกเบอร์ Wallet ของเรานะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะเราก็กรอกตามที่เรามีนะครับแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับการถอนเงินนะครับผมก็จะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการนะครับผมก็ไม่เกินเจ็ดวันเงินเข้าแน่นอนเนาะเราก็กดยืนยันไปนะครับวิธีการดูประวัติการถอนเงินนะครับผมให้เรากดที่ด้านบนขวามือนะครับตรงนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินนั่นเองนะครับผมมันก็จะบันทึกการถอนเงินให้เราทั้งหมดเลยนะครับว่าเราเคยถอนเงินไปเท่าไหร่ตามนี้เลยนะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับผมก็อัปเดตประมาณนี้ใครที่สนใจลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้เล่นง่ายได้เงินจริงแน่นอนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ